เริ่มจากวัดท่ากระดาน
เริ่มจากวัดท่ากระดาน
เราไม่ตรงเข้าไปนะ
<laughs> แล้วเราจะไปไหนคะ
เราเลี้ยวขวา
นี่เราเลี้ยวขวา
ขวาครับ
ที่วัดท่ากระดาน
ตรงไปประมาณ2หมายิ้ม
ยิ้มมากี่โลคะ
ตรงนี้จากตรงนี้ไปแพขนานยนต์ประมาณ18กิโลครับ
แต่เราไม่ไป
แต่เราไม่ไปเราจะไปภูน้ำเปรี้ยว
จะไปภูน้ำเปรี้ยว
ทางเข้าภูน้ำเปรี้ยวไม่ได้เข้านานแล้วด้วยดิเข้าแต่ทางโรงเรียนตลอดเลยเดี๋ยวต้องเลยไปทางเข้าภูน้ำเปรี้ยว
เราหลงโชว์ไหม
อ่ะลง
<laughs>
เดี๋ยวมันเข้าผ่านหมู่บ้านเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนไปเข้าภูน้ำเปรี้ยวก็ได้
ทางนี้นะคะเราไม่ต้องผ่าน
ไม่งั้นเราก็ขับไปแพ้ขนาดยนต์ด้วยข้ามแพแล้วก็วนกลับ
ไม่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 
ให้รู้ว่า
ไม่ ไม่ไม่
เข้าได้ทั้งสองทางอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่
<laughs> ดูลงทุนนะ
ไม่ไม่นะ
บอกเอื้อย
อันนี้เป็นโรงเรียน บ้านทุ่งนานะครับซึ่งทางนี้ก็เข้าได้นะครับ
แต่เรายังไม่เข้า
แต่เรายังไม่เข้าครับเราจะพาไปดูทางเข้าภูน้ำเปรี้ยวซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้ จะเข้าทางนี้
จำได้แต่มันจะมีป้ายใหญ่ๆซิด
จะมีป้ายถึงแล้วครับ
9โมงกว่า
บอกว่างั้นท่านพัดมารับได้
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
อ่า
จะมีป้ายอยู่นะครับเห็นไหมครับเห็นป้ายน้ำเงินน้ำเงินนะครับอันนี้ นี่แหละครับ
กดผิด
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีป้ายหนึ่งมีป้ายหนึ่งนี่ ป้ายนี้ตรงนี้ครับ
จะกด snap
แพไมมอนไปกด stop
เป็นกด stop ก็คือกลายเป็นวิดีโอสองช่วงเอาไปต่อกัน
ไม่เป็นไร ทีนี้ก็ยาวครับตอนนี้คือปากทางภูน้ำเปรี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็จะวิ่งเข้าไปเลี้ยวเข้าใกล้ๆเข้ามาแล้วจาก
เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้ว
ถนนหมายเลข3199นะครับ นี้ทางด้านซ้ายจะเป็นโรงเรียน
ฮัลโหล
ภูน้ำเปรี้ยว
ค่ะเข้านะปูน้ำเปรี้ยว3 คนแล้วค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ปึ๊บ
เป็นบ้านภูน้ำเปรี้ยว
แล้วเราเลี้ยวขวานะคะ
นัททีพรแล้วก็โม
พอถึงตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับ
สี่แยก
ถ้าตรงไปจะเป็น
เงียบ
ไม่ใช่ตรงนี่หว่าเลี้ยวซ้ายในจะมีป้ายนะ
เราเจอป้ายหยุดนะคะเราห้ามตรงไปเราจะเลี้ยวขวาค่ะ
มีป้ายอยู่นะ
ลูกศรมันนิดเดียว ลูกศรมันอย่างเงี้ยต้องทำกว้างกว่านี้อีกหน่อยเนาะ
ป้ายเราจะเริ่มซีดไปแล้วนะคะ
อันนี้ตรงจากตรงนี้นะครับก็วิ่งตรงอย่างเดียว ประมาณหมายิ้มครึ่ง
วิ่งเข้าไปจนสุด
เมื่อกี้สองหมายิ้ม
อันนี้ประมาณหมายิ้มครึ่ง
นี่เพิ่งมาได้แค่ครึ่งหมายิ้มเหรอคะ
ระวัง ช่วงนี้หมาเยอะด้วยนะต้องระวัง
ดูความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นเริ่มดินแดงอย่างเต็มตัวนะคะ
จากตรงนี้ไปก็ ให้ทำใจครับ ใครเอารถเก๋งมาก็นิดนึงครับไปได้ครับไปได้
ค่อยๆหย่อน
เรามาระวังก็ยังไปได้
ใครคิดว่าไปไม่ได้อย่าคิดว่าไปไม่ได้ครับมันอยู่ที่ใจครับ
ลองไปก่อนค่ะ
ลองไปก่อนครับแล้วจะรู้ว่ากูไม่น่ามา
พอกลางทางก็กลับตัวไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่
อันนี้คือเป็นเส้นวัดใจ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
โฟวิวนี่สบายๆกระบะนี่ไม่ต้องห่วงครับ รถเก๋งก็นิดหน่อยแต่อย่าว่าอะไรเลยนะ
อย่าโหลดแต่อย่า
ขนาดเอาผ่านยังเข้ามาแล้วอะไรก็เข้าน่าจะเข้าได้หมดครับ ถ้าหน้าฝนตกหนักๆก็ไม่ควรรถเก๋งก็ไม่ควรเข้ามานะครับ
เล็กวันนี้ แต่เล็กวันนี้เราก็ผ่านมาแล้วนะคะ
หน้าฝน หนักๆก็ไม่ควรจะเข้ามา เพราะว่าถ้าเป็นรถเก๋งมันน่าจะติดลมได้ครับ
อันนี้ก็เรามัดระวัง ดูลายทางเอานะคะ
ช่วงหน้าฝนแบบฝนตกหนักๆก็ไม่แนะนำทางนี้นะครับแนะนำไปข้ามแพเถอะครับ
ใช่
ตรงนี้มันก็จะแยกเป็น2ลายนะครับ คอมโลด
กล้องตัวนี้ยังไม่มีระบบกันสั่นนะคะ อย่าตกใจ
ดีมันจะได้เรียวๆไง
คลิปเรียว
วิวสวยนะตรงนี้
วิวสวยค่ะ
ถ้าใส่กันสั่นเดี๋ยวมันจะไม่เรียว
เออแต่มันจะบอก
เข้าป่าชัด
เขาบอกดูในคลิปทำไมทางมันนิ่งจัง
ๆนี่ทางเข้าป่าชัดๆเลยนะเนี่ย
ตัดหัวตอนไป
ป่าข้าวโพดก่อนเลย เราเจอหนำน้อยข้างทางด้วย เราไม่แวะนะคะ
มันมีห้องน้ำด้วยนะอย่าลืม ห้องน้ำข้างทาง
ไหนวะนี่เหรออ๋อนู่นทางนู้น
เราจะลงเสียงแบบนี้ทั้งตลอดทางไม่ต้องตัดเลยนะ คือไม่ต้องลบเสียงเลยอะไร
ดีเหรอจะดีเหรอครับ ไม่น่าจะดี
เราจะอยู่เป็นเพื่อนกัน
ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ
เราทำสองคลิปคลิปแบบว่าไม่ตัดใดๆกับคลิปที่แบบ
ให้เร่งๆหน่อยไม่
ไปเกาะใน1 นาทีเลย
อะไรเงี้ยเร่งๆหน่อย
หรือใครอยากดูเต็มๆก็มาดูแบบไม่ต้องเร่ง
ใครแบบมาแบบเพิ่งมาครั้งแรกจะมีตีกันนิดหน่อยไอ้คนข้างๆบอกแน่ใจเหรอ ใช่ดิ
เราจะต้องผ่านร่องน้ำนิดนึง
ตรงนี้ก็พยายามค่อมไปนะครับพยายามอย่าลงไป รถเล็กมันจะขูดกับใต้ท้องรถได้ คนที่โดนแล้วจะรู้ดี
ไป ไปได้นะคะไม่ต้องตกใจ
ได้
ข้างหน้า
ทางไปได้หมด อันนี้ก็จะลื่นๆหน่อยนะครับก็ระวังระวังนิดนึงตรงนี้มันจะเป็นขี้โคลนขี้เลนตลอดทั้งปีเลย
ใช่
จะลื่นๆหน่อย
อันนี้ก็เป็นทางวันที่ 13 ตุลา 2566 อีกสัก10-20 ปีตรงนี้อาจจะเป็น ทางปูนแล้วก็ได้
ลาดยาง
ลาดยางก่อนอะไรก่อน
หรือไม่อีกทีหนึ่งก็ปิดตรงนี้ไปใช้แผงขนาดยนต์แทนอะไรเงี้ย
อาจจะมีใครมาทำรีสอร์ทในนี้ก็ได้
อืม
พักก่อนเข้าวัด ร้านกาแฟ
พักผ่อนก่อนค่ะวะ
พักผ่อนมามืดๆไงเขาไม่ทัน
เป็นรีสอร์ทพักก่อน
มีกำลังกางเต็นท์
ลานกางเต็นท์
อะไรน่าสนใจ
วิวพระพุทธะ
เออเราทำลานกางเต็นท์ก็ได้นี่มา
เนอะ ทำลานกางเต็นท์ตรงนั้นเลย วิวริมน้ำเลย
เหมือนวัดถ้ำเสือ เป็นคาเฟ่
เนอะ เดี๋ยวตู้คอนเทนเนอร์มาลงตู้หนึ่ง แล้วไฟจะเอาที่ไหนวะ
เครื่องปั่นไฟ
ต่อสายไฟมาจากเครื่องเจนที่วัดได้ไหมเนี่ย
อย่าไป อย่าขึ้นเนินบ้างนะขึ้นขึ้นลงลง
รถเก๋งมาได้ครับรถเก๋งมาได้
รถเก๋งมาได้คันนี้ก็มิซูนะคะ มิซูต้องเข้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวไทยอินทีหลัง โอ้ หน้าฝนจริงๆด้วย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกเลย
ฝนตกชุก
ชุกๆมาก
จริงตกหนักๆก็ไม่ควรมานะครับ
ตรงนี้เป็นเหมือนทางแยกนะคะ
ให้ขวานะครับให้ขวา
แต่เราไปทางขวาค่ะ
ดูทางใหญ่ๆดูทางหลักๆ
เมื่อก่อนทางซ้ายยังไม่ใหญ่เท่านี้ อันนี้ใหญ่ขึ้นหน่อย
ทางจะคล้ายๆกัน
อันนี้ก็เหมือนแยกนะคะ
แยกอีกแล้วครับเราจะวิ่งทางหลักครับ
แต่เราไปทางใหญ่ไปทางซ้าย
ทางหลัก
ทางตรง ตรงไปทางซ้าย
ทางหลักไว้ครับ บางคนที่บอกมาเชี่ยวๆแล้วปิดตาขับรถได้เลยนี่อย่าไปเชื่อนะครับ ตกเขาแน่นอน ไอ้พวก
มาครั้งแรกนี่มีคนหลงมาแล้ว
ถ้าเจอป้ายแสดงว่ามาถูกทางแล้วครับ
ใช่ค่ะ เห็นป้ายสีน้ำเงินกับ ประตู ตรงนี้ให้พี่เป็น
แล้วตรงนี้คือโอเคละ
ประตูนะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ
อันนี้จากตรงที่แยกดินเละๆถึงตรงนี้แล้วแต่ราวๆ2 กิโลเมตรครับ
อันนี้เราก็ จากพุน้ำเปรี้ยวเข้ามาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 13 นาที
อ๋อรู้แล้วว่าเราจะถามเรื่องอะไร
ดีครับจำไว้ครับโน้ตเลยครับเดี๋ยวไปถึงเกาะแม่งลืมอีกครับ
เห็นป้ายแล้วนึกได้
พิมพ์ไว้ พิมพ์ไว้
พิมพ์ไว้
เรื่อง
เดี๋ยวคนฟังเขาจะไม่รู้เรื่องกับเราครับได้ไหม
ก็ไหนบอกจะตัดเสียงไง
ไม่ตัดครับพี่เขาบอกว่าจะมีคลิปยาวๆครับ เหมือนรีวิวทางไปเกาะแล้วยังไงยังไงอยู่นะอันนี้ก็จะมีแยกนะครับแต่ดูแยกแล้วไม่น่าไปครับ อันนี้ก็จะลงหน่อยนะครับ
แล้วก็เข้าไปทางซ้าย เป็นทางลง
ทางลาดชัน
นะ นิดนึง
ในภาพอาจจะดูเหมือนไม่ชัน แต่จริงๆก็แอบชันเล็กน้อย ชันลง
ลงเนินไม่ใช่เกียร์ต่ำนะครับลงเนิน
พอเขาดูคลิปเสร็จก็เปลี่ยนใจใหม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ลงเนินครับอันนี้จะชันกว่าตะกี้หน่อยนึง
รถเก่งมาได้นะคะ
ยังยืนยันรถเก่งมาได้
<laughs> ยังยืนยันรถเก่งมาได้
มีลานขับสอง
แต่ถ้าโหลดเตี้ยมากๆไม่ค่อยแนะนำนะครับ
ใช่ใช่
สเกิร์ตหายไปหลายคันแล้วครับ
ขับตุ๊กๆยาดมเลยอ่ะ
ขับไซนัสรับประทาน
อันนี้ก็เหมือนทางแยกนะคะ
แต่ดูก็รู้ครับว่าไปทางไหน
อันนี้เราไปทางขวา
ยากขึ้นเหมือนกันเลยนะเนี่ย
เรา เริ่มแรก ผมหมัก อ๋อ
อืม
นี่เป็นหมูแน่เลย ขัด Adventure ขนาดนี้ เนี่ยตัดมาแค่นี้มัน adventure จริงๆนะ
มีหลุมหลุมบ่อบ่อหน่อย
ตรงนี้เลี้ยวรถไม่ได้นะครับมีเถาวัลย์พันเกลียวนิดหน่อย ไม่ใช่เลี้ยวรถแต่ไม่ใช่ที่เลี้ยวรถ
อยู่ดีๆก็เรียนวรรณคดีซะอย่างนั้น
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะ
แอบ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับแต่ใช้ไม่ได้นะ แต่ใครอยากจะลองก็แล้วแต่ครับ <coughs> ไม่รู้ใครมาทำวะ ใกล้ความจริงแล้วครับ โค้งนี้ไปเราก็จะเห็น
ไกลแล้ ว ค่ะ
จากประตูตะกี้มาถึงตรงนี้ก็ราวๆน่าจะ2 กิโลครับ
ก็มาอีกประมาณสัก8 นาที ก็ตอนนี้จากที่เราเลี้ยวซ้ายพุน้ำเปรี้ยวมา ถึงนะคะ ที่จอดรถท่ารถ หรือท่าเรือพุน้ำเปรี้ยวที่เราเรียกกันก็ประมาณ 20 นาทีได้นะคะ
เลี้ยวช้ากว่านี้ก็แล้วแต่
อันนี้เราถึงแล้วนะคะ เห็นไหมเป็นทางแยกแต่เรามาทางเข้าทางตรงที่จอด
ก็หาที่จอด นี่เราจะลง น้ำกัน ลงไปริมท่า
ลงได้ไหมอะ
ได้ โดยปกติแล้วน้ำมันจะขึ้นมาถึงบริเวณ รถกระบะแถวๆโน้น
นี่นะคะ ตรงไปเรื่อยๆ
สูง แต่เนี่ยน้ำมันจะลื่นๆหน่อยครับฝนตกเพราะฉะนั้น
ตรงใกล้น้ำใช
ขับด้วยความระมัดระวัง ลื่นแล้วว่ะใช่
่ เพราะว่าฝนตกมา ระวังนะคะ
แบกของ
โอ้
ต้องสไลด์ขวาสไลด์ซ้าย ใครไม่เคยขับลื่นๆตรงนี้ก็ ไม่แนะนำให้ลงมาเนาะก็จอดข้างบนก็ได้ครับ
ระวัง จากข้างบนก็ได
แล้วก็เดินหน่อยนึง
้แล้วก็เดินลงมา ถ้ามีของก็
ต้องวัดต้องลุ้นหน่อยครับ
แล้วแต่การจัดการเลยค่ะ <laughs> และนี่ก็คือ
ขับได้ก็ขับครับขับไม่ได้ก็หาคนมาช่วย
ถึงแล้วค่ะ ท่าน้ำท่าเรือพุน้ำเปรี้ยวแล้วก็
นะ
มันก็จะมีเรือ
มี เรือนะคะ มารอเราวันนี้ ผีเสื้อมาเพียบเลยนะเป็นฤดูของเขานะคะ
สวยเชียว
สวยเชียว โอเค เดี๋ยวเราลงไปเก็บบรรยากาศข้างล่างมา ให้ดูอีกที
ไปถ่ายท่านจงด้วย
ไป
สวยมาก
หน้าตาคนขับเรือ
โอเค
เอาลงก่อน
อ่ะ
ฉัน
ปิดก่อน นี่เป็นรถที่เราขับมานะคะ มิซูคันน้อย และนี่ก็เป็น ท่าเรือบุญญพลัง และเรือที่จะพาเราไปที่เกาะนะคะ บรรยากาศดีมาก สวรรค์บนดินค่ะ มาทำบุญแล้วก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะ มีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อ เยอะมากเลย